สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ สิบสี่ ในบทที่ สี่ นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วลินต้งของเราก็กำลังปะทะมารหัวใจมารหัวใจก็คือลินต้ง <laughs> ก็คือกำลังปะทะกับชิงเยี่ยนะครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
天玄大陆幻影飘渺。
บทที่สี่ การต่อสู้อันเข้มข้น เสียงโห่ร้องได้ดังไปทั่วยอดเขา สุดท้ายสายตาจำนวนนับไม่ถ้วนก็เปลี่ยนเป็นร้อนแรงดังไฟ พวกเขาหันขวับไปทางที่หลินต้งกับชิงเยี่ยยืนอยู่ จอมยุทธทั้งสองที่กำลังจะต่อสู้กัน มีเกียรติยศสูงส่งในสำนักเต๋า ชิงเยี่ยเป็นอันดับหนึ่งแห่งหอชำระดินโดยไร้ข้อโต้แย้งแม้แต่ในหมู่จอมยุทธรุ่นใหม่แห่งสำนักเต๋า เขาก็เป็นอัจฉริยะที่เป็นรองเพียงอิงเซียวเซียว เช่นนี้ก็กล่าวได้ว่าเขามีพรสวรรค์มากเพียงใด ในทำนองเดียวกันกับลินต้งอาจจะด้อยกว่าชิงเยี่ยในด้านอาวุโส แต่ปาฏิหาริย์ต่างๆที่เขานำมาสู่สำนักเต๋าก็เพียงพอจะทำให้คนอื่นลืมไปว่าเขาเป็นศิษย์ใหม่ ความสำเร็จในการถอดคัมภีร์ต้าวางหูยิ่งเสริมให้เขาเป็นจอมยุทธอันดับหนึ่งแห่งหอชำระใจ แม้แต่พวกศิษย์ที่เหลือยังไม่คัดค้าน ทั้งคู่เป็นจอมยุทธแห่งยอดฝีมือแห่งสำนักเต๋า การประลองของพวกเขาเพื่อชิงความเป็นหนึ่งระหว่างหอ และอาจเป็นการตัดสินอันดับของแต่ละหอ ด้วยหลังจากการประลองจากหอ การประลองนี้ได้จบลง ใครจะเป็นผู้ชนะคนสุดท้าย ทุกคนรู้สึกตื่นเต้น และอยากจะค้นหาว่าใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่ พื้นที่หอชำระดิน ชิงเยี่ยยืนเอามือไพล่หลัง ใบหน้าสงบราวกับผืนน้ำนิ่ง สายตาที่สาดมาทางหลินต้งมืดครึ้มมาก ตราบใดที่เขาปิดฉากตำนานหลินต้งได้ อีกฝ่ายก็จะไม่มาวอแวกับอิงฮวนฮวนอีก ศิษย์พี่ชิงเยี่ยสู้ๆ สีหน้าของศิษย์หอชำระดินด้านหลังของชิงเยี่ยอัดแน่นด้วยความตื่นเต้น ขณะที่ตะโกนให้กำลังใจเสียงดัง แม้ชื่อเสียงของหลินต้งจะดังเป็นพลุแตก แต่สำหรับศิษย์หอชำระดิน พวกเขาก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวชิงเยี่ยมาก ชิงเยี่ยส่งยิ้มบางก่อนจะพลิ้วตัวลงที่ลานประลอง เมื่อมาถึงก็เงยหน้าขึ้นมองหลินต้ง ศิษย์น้องหลินต้ง รอบนี้หนักหนามาก ข้าได้ยินว่าชิงเยี่ยเข้าสู่ขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่เก้าแล้ว และเขาก็เข้ามาถึงก่อนเริ่มการประลองระหว่างหอ แม้สุดท้ายจะล้มเหลว แต่ขุมพลังของเขาก็ไกลเกินกว่าจอมยุทธระยะปลายสุดของเนี่ยผ่านเนี่ยผ่านขั้นที่แปดไปแล้ว บวกกับความสำเร็จในการฝึกหนึ่งในสี่คัมภีร์ลับตี้วาง ความสามารถในการต่อสู้ยิ่งเหนือธรรมดา เจ้าต้องระวังตัวให้มากล่ะ พังธงเอ่ยเตือนหลินต้ง เมื่อมองชิงเยี่ยด้วยสีหน้าจริงจัง อืม หลินต้งพยักหน้าเบาๆ เขารู้ดีว่าชิงเยี่ยไม่ได้รับมือง่ายๆ พูดกันตามความจริงแล้ว ความสามารถในการต่อสู้ไปไกลกว่าหัวเจินจากสำนักผาแปรพลังอีก เมื่อเผชิญหน้ากับคู่แข่งแบบนี้ แม้แต่เขายังไม่คิดจะดูถูกเลย ศิษย์พี่หลินต้งฝากความหวังด้วย พวกเราศิษย์หอชำระใจสนับสนุนอย่างเต็มที่ ศิษย์หอชำระใจรอบด้านมีอารมณ์ฮึกเหิมพร้อมกับตะโกนออกมาอย่างพร้อมเพรียงกันหลินต้งกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งหอชำระใจไปแล้ว การต่อสู้รอบนี้จะเป็นตัวตัดสินว่าเขาจะได้รับชัยชนะ หลังจากอยู่ในอันดับโหล่มานานแสนนานหรือไม่ หอชำระใจมักอยู่รั้งท้ายในการประลองระหว่างหอในหลายปีที่ผ่านมา ผลลัพธ์นี้ทำให้พวกเขาถูกเยาะเย้ยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าศิษย์หอชำระใจจะโกรธกับเรื่องดังกล่าว แต่พวกเขาก็ไม่มีทางออกใดๆ แม้ว่าคัมภีร์ต้าวางหูจะรู้กันภายในว่าเป็นทักษะการต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุดของสำนักเต๋า แต่การตีความนั้นเป็นเรื่องที่ยากเข็ญ ก็ทำให้ดูเหมือนเป็นไม้ประดับ ถ้าไม่เข้าใจ ก็ไม่สำคัญว่าจะทรงพลังมากมากแค่ไหน ก็ถ้าไม่ได้เข้าใจมันนะนะ เหตุผลทำให้ศิษย์หอชำระใจต้องทนสูญเสียยิ่งใหญ่เมื่อเทียบกับคู่ปรับจากหออื่นที่ประสบความสำเร็จในการถอดคัมภีร์ลับทั้งสามวิชา ดังนั้นหอชำระใจจึงอยู่รั้งท้ายเสมอ แม้พวกเขาไม่อยากจะยอมรับ แต่ก็ไม่อาจจะทำอะไรได้ทว่าการมาของหลินต้งทำลายวงจรที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ลง คัมภีร์ต้าวางหูปรากฏขึ้นอีกครั้งและสิ่งที่ยอมใจ ยอมใจของศิษย์หอชำระใจทั้งหมด การมาถึงของเขาทำให้พวกเขาเชื่อมั่นว่าจะสามารถเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาได้ เมื่อรู้ถึงสายตาร้อนแรงรอบด้านจ้องมองมาอย่างมุ่งมั่น หลินต้งก็พ่นลมหายใจออกมาเบาบางก่อนพยักหน้าให้ผังธง เขาทะยานออกไปอย่างรวดเร็วและพุ่งไปยังลานประลอง แบบเดียวกับชิงเยี่ยภายใต้สายตาของฝูงชนจำนวนมาก บนลานประลองทั้งสองยืนประจันหน้ากัน เมื่อสบตากันก็มีประกายไฟแรบแปรบออกมา แม้ว่าจะยังไม่ออกกระบวนท่า แต่คลื่นหยวนรอบตัวนั้นเริ่มเดือดพล่าน ตอนนี้ลานกลายเป็นจุดสนใจของทั่วทุกบริเวณ แม้แต่อิงซวนจือและหัวหน้าหอทั้งสี่บนแท่นสูงยังเบนสายตามาทางนี้ ท่านพี่คิดว่าสองคนนี้ใครจะชนะเจ้าคะ อิงควรหวนหายใจอาการอับอายโกรธเคืองแล้ว หายจากนะ หายจากอาการอับอายและโกรธเคืองแล้ว ขณะที่สายตามองไปยังชายสองคนบนลานประลองที่กำลังสร้างรัศมีน่าสะพรึงกลัวออกมา นางอดไม่ได้ที่จะถามขึ้น บอกยากอยู่นะ เสี้ยวหนึ่งในความจริงจังฉายบนม่านตาของอิงเซียวเซียว ขณะที่จ้องมองสองคนบนลาน นางเอ่ยต่อเสียงแผ่วเบา แม้ว่าหลินต้งจะถอดความคัมภีร์ต้าวางบูสำเร็จ ขุมพลังหยวนของเขายังด้อยกว่าชิงเยี่ยมาก ส่วนชิงเยี่ยก็ล้มเหลวในการโจมตีขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่เก้า แต่ขุมพลังไปไกลเกินกว่าจอมยุทธระยะปลายสุดของเนี่ยผ่านขั้นที่แปดไปแล้ว ยิ่งกว่านั้น แม้หลินต้งจะมีคัมภีร์ต้าวางบู ชิงเยี่ยก็มีคัมภีร์ตี้วาง ดังนั้นเร็วเกินไปนักที่จะตัดสินใจว่าใครจะเป็นผู้ชนะในที่สุด ว่าแต่ ใครกันที่เจ้าอยากให้ชนะล่ะ อิงเซียวเซียวถามพลางจ้องอิงฮวนฮวนอย่างหยอกเย้า อิงฮวนฮวนอึ้งไปวูบหนึ่งกับคำถามที่มาอย่างไม่ทันตั้งตัว ถ้าเป็นเมื่อก่อนความสัมพันธ์ของนางกับชิงเยี่ยก็ไม่เลวนัก ทำให้นางพูดคุยกับเขาได้อย่างสนิทใจ เนื่องจากรู้จักกันมานานหลายปี และความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นมากกว่าเพื่อนทั่วไป แต่นางพบว่าตนเองไม่สามารถให้คำตอบที่แน่ชัดได้ นางโกรธหลินโต้งมากจากการกระทำในก่อนหน้า แต่เมื่อมาถึงตรงนี้ นางตระหนักได้ว่าความปรารถนาที่จะเห็นหลินโต้งพ่ายแพ้ไม่ได้แรงกล้าอย่างที่คิดเลย ข้า ข้าไม่รู้ สายตาหญิงสาวกรอกไปมาก่อนจะอุบอิบตอบ อิงเซียวเซียวมองลึกลงไปในดวงตาที่เบลนหลบของน้องสาว และไม่พูดอะไรกับเรื่องนี้อีกและนางเอ่ยขึ้นว่า งั้นรอดูต่อไป ไงก็ต้องมีผู้ชนะในท้ายที่สุดนั่นแหละนะณบนลานประลอง ตอนนี้สายตาทุกคนรวมกันเป็นจุดเดียว ชิงเยี่ยมองหลินต้งอย่างสงบและเอ่ยด้วยท่าทีเฉยเมย เจ้าไม่ทำให้ข้าผิดหวังเลย ตอนแรกข้ายังคิดห้าสิบห้าสิบว่าเจ้าจะไม่สามารถมาถึงจุดนี้ได้ หลินต้งขมวดคิ้วกับน้ำเสียงของชิงเยี่ย เขารู้ว่าชิงเยี่ยจงเกลียดจงชังเพราะเหตุผลบางประการเกี่ยวกับอิงฮวนฮวน แต่เขาไม่คิดเลยว่าจะเลยเธอถึงขั้นนี้ ขอบคุณศิษย์พี่ชิงเยี่ยที่เป็นห่วง แต่ข้าเชื่อว่าการเดินทางของข้าคงไม่มีที่สิ้นสุดเท่านี้หรอก ในเมื่อคำพูดของชิงเยี่ยข่มขู่มา หลินต้งก็คิดว่าไม่ต้องแสดงออกสุภาพจนเกินไป ฮะ บางทีการตัดสินใจก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าคนเดียวหรอก ชิงเยี่ยยิ้มบาง ประกายหน้าสะพรึงฉายผ่านดวงตาไป เขาก้าวย่างมาข้างหน้า รัศมีที่ทรงพลังมากกว่าหัวเจิงหลายเท่าแผ่ออกมาจากร่างเขาราวกับน้ำหลาก หลินต้ง ถ้าเจ้าแพ้การประลองนี้ จงอยู่ให้ห่างจากฮวนฮวนซะ รัศมีรุนแรงและโหดเหี้ยมรวมตัวกันเป็นแรงกดดันรอบตัวหลินต้งเอาไว้ ขณะที่ชิงเยี่ยขยับปาก เสียงแผ่วเบาก็ส่งไปในโสตประสาทของหลินต้ง หลินต้งขมวดคิ้ว จ้องมองชิงเยี่ยและตอบช้าๆ อย่างแรก ข้าขอบอกก่อนนะ ระหว่างข้ากับนางนั้นน่ะ เราเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นละ ยิ่งกว่านั้น หากนี่เป็นการแสดงความรู้สึกที่มีต่อคนบางคน ข้าบอกเลยว่าน่าผิดหวังมาก ชิงเยี่ยมีสีหน้าเขียวสลับขาวเมื่อได้ยินคำพูดของหลินต้ง อึดใจความโกรธก็แล่นเลี้ยวขึ้นดวงตาพร้อมกับเอ่ยเสียงห้าว เฮ้อ ข้าไม่ต้องการให้เจ้ามาสั่งสอนหรอกว่าควรทำยังไงนะ ในเมื่อเจ้าไม่ยอมฟัง อย่าโทษว่าข้าจะจบเส้นทางปาฏิหาริย์ของเจ้าที่นี่ก็แล้วกัน หลินต้งสั่นหัว ดูเหมือนว่าชิงเยี่ยจะหลงอิงหวนหวนหัวปักหัวปั๊มซะแล้ว แต่การกระทำที่แสดงออกนั้นสุดขั้วไปหน่อยเท่านั้นเอง เห็นได้ชัดว่าที่หลินต้งพูดไปนั้นไร้ประโยชน์กับชิงเยี่ยในสภาพนี้ ดังนั้นเขาจึงไม่พูดอะไรต่อ เขาจ้องมองชิงเยี่ยสูดลมหายใจลึก แสงเรืองสีเขียวเข้มพร่านขึ้นบนร่างกาย เกล็ดมังกรสีเขียว ปรากฏเคลื่อนเรือนรางบนผิวของเขา เริ่มการประลองได้ เมื่อเห็นดังนั้น กรรมการที่ลอยตัวอยู่เหนือลานประลองก็พยักหน้า เสียงทุ้มต่ำสะท้อนลงมาเบื้องล่าง ข้าให้โอกาสเจ้าแล้ว แต่เจ้าก็ปฏิเสธที่จะรับ ดังนั้นข้าจะทำในแบบของตัวเอง เพื่อให้เจ้ารู้ว่าควรถอยไป ข้าจะเอาชนะเจ้าต่อหน้านางให้ได้ ชิงเยี่ยวพูดจบ ดวงตาก็มืดครึ้มลง เขากำมือแน่น คลื่นหยวนไร้ขอบเขตกวาดตัวออกมาอย่างไม่หยุดยั้งจากนั้นเท้าก็ส่งแรงกระทืบลงไป ร่างเขาพุ่งแหวกอากาศมาปรากฏตัวต่อหน้าหลินตงหมัดรุนแรงเหวี่ยงออกมาทำให้เกิดความน่าอัศจรรย์ที่มาถึงตัวหลินตงด้วยความเร็วปานสายฟ้า บรรยากาศนั้นไร้มิตรภาพบนลานประลองได้ปะทุขึ้นแล้ว ปู ปัง แรงจากหมัดที่ป่าเถื่อนและดุดันรวมตัวกันเป็นหลุมมวลใต้หมัดของชิงเยี่ย เสียงแหวกอากาศแสบแก้วหูดังหวีดหวิวออกมา อันที่จริงแม้แต่ช่องว่างเบื้องหน้ายังเหลื่อมซ้อนจากพลังหมัดนี้เลยชิงเยี่ยแสดงเห็นความแข็งแกร่งอย่างมีนัยไม่น้อย จังหวะที่เขาส่งพลังออกมาการโจมตีนี้ไปไกลกว่าหัวเจินจากสำนักผาแปรพลังเสียอีก แรงหมัดที่น่าเกรงขาม ขยายขนาดอย่างรวดเร็วในม่านตาของหลินตงทันใดนั้นแสงเรืองสีเขียวก็พวยพุ่งออกมาจากร่างของเขาปรากฏตรงหน้าด้วยความเร็วปานสายฟ้า เปลี่ยนเป็นโล่เกล็ดสีเขียวที่มีขนาดราวหนึ่งศอก เคร่ง หมัดของชิงเยี่ยไม่รั้งรอขณะที่ซัดลงบนโล่สีเขียวอย่างรุนแรง พลังดุดันไร้การควบคุมระเบิดออกบังคับให้โล่ถอยไปข้างหลัง เหวี่ยงหมัดไปไปยังหัวของหลินต้งอย่างรวดเร็ววาบ ทว่าโล่เกล็ดสีเขียวก็หยุดเคลื่อนไหวเมื่ออยู่ห่างจากหัวหัวหลินต้งเพียงศอกหนึ่ง เวลาเดียวกันแรงลมรุนแรงและดุดันก็ถูกสกัดกั้นไว้ได้อย่างสิ้นเชิง ประกายเหยียบเย็นว้าผ่านดวงตาของชิงเยี่ยเมื่อเห็นภาพนี้ ก้อนพลังที่รวมตัวกันอยู่บนฝ่ามือพุ่งออกไป ดูราวกับลูกศรแหลมคม ทะลุทะลวงโล่แล้วซัดเข้าใส่ใบหน้าของหลินต้งด้วยความเร็วที่น่าตกตะลึง วูบแขนมังกรมรกตดูร้าย และเยือกเย็นกวาดออกมาตรงหน้าไขว้กันไว้หลินต้งรับการโจมตีเอาไว้ แขนมังกรปรากฏขึ้นหลินโต้ก็ไม่รังเลที่จะเร่งฝีเท้าไปข้างหน้า มืององุ้มเป็นกรงเล็บมังกร พุ่งตรงออกไป นิ้วมังกรมรกตราวกับหอกแหลมคมทะลุผ่านอากาศและเล็งเป้าไปยังจุดตายของชิงเยี่ยเฮ้อเมื่อชิงเยี่ยเห็นหลินโต้งตะลุยมาหาพร้อมกับร่างกายอันทรงพลัง เขาไม่ได้แสดงท่าทีหวาดกลัวกลับเปล่งเสียงในลำคอแทน จากนั้นมือทั้งสองวาดกระบวนท่าสัญลักษณ์ด้วยความเร็วปานสายฟ้า ทันใดนั้นคลื่นพลังสีเหลืองเข้มหนักหน่วงก็พล่านออกมาจากร่างของเขา ข้ารู้ว่าเจ้าเรียนรู้ทักษะวิชาเพิ่มพลังกายชั้นสูงมา แต่ข้าก็อยากรู้ว่าจะสู้วิชาเพิ่มพลังกายจากหอชำระดินได้หรือไม่ คลื่นหยวนอุดมไปด้วยสีเหลือง พุ่งออกมาจากทุกรูขุมขนบนร่างของชิงเยี่ยอย่างบ้าคลั่งพริบตาผิวหนังของเขากลายเป็นสีเหลืองเข้มราวกับสีของดิน ให้ความรู้สึกหนักแน่นและมั่นคง ร่างอาถรรพ์พลังปัตตภีเสียงทุ่มลึกเปล่งออกมาจากปากของชิงเยี่ยอึดใจต่อมาสีเหลืองก็แผ่ขยายไปทั่วร่างของเขาอย่างรวดเร็วทำให้เขาดูราวกับรูปปั้นดินเหนียวขณะเดียวกันกับคลื่นเบาบางก็ดุดันแผ่กระจายออกมา พอเปลี่ยนร่างแล้วชิงเยี่ยก็ก้าวไปข้างหน้านิ้วทั้งสิบพลิกขึ้นเปลี่ยนเป็นเงานิ้วแหลมคมซึ่งดูเหมือนจะปกคลุมท้องฟ้าขณะที่ปะทะกับนิ้วมังกรของหลินต้งนั้นอย่างจังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงกระแสลมกวาดลึกพร้อมกับเสียงระเบิดสนั่นดังขึ้นอย่างต่อเนื่องจากจุดปะทะคลื่นพลังคมกริบมากมายรั่วไหลออกไปทำให้พื้นดินใกล้เคียงเต็มไปด้วยหลุมบ่อจนดูเหมือนรังผึ้งทุกคนที่อยู่รอบลานประลองมองการต่อสู้เข้มข้นด้วยสายตาอันตื่นเต้นคลื่นที่กระจัดกระจายออกมาจากสมรภูมิทำเอาหัวใจสั่นละลัวพวกเขารู้ดีว่าถ้าเป็นพวกเขาลงไปต่อสู้รอบนี้แม้ว่าจะต้านทานอย่างสุดกำลังก็ดูเหมือนว่าร่างของพวกเขาคงจะโดนเจาะจนพรุนอย่างแน่นอน น่าแปลกที่ชิงเยี่ยก็เรียนรู้วิชาเพิ่มพลังกายชั้นสูงของหอชำระดินที่ชื่อว่าร่างอาถรรพ์พลังปัตตภีมาด้วย ตรงบริเวณที่นั่งของหอชำระใจผังทงและคนอื่นๆมีสีหน้าเคร่งขรึมขณะที่สังเกตการต่อสู้ที่เหนือคำบรรยายและอดไม่ได้ที่จะเอ่ยความเห็น ข้อได้เปรียบของหลินต้งอยู่ที่กำลังกายทรงพลังแต่ตอนนี้ชิงเยี่ยใช้วิชาร่างอาถรรพ์พลังปัตตภีแล้วดูเหมือนว่าความได้เปรียบของเขาจะลดลงอย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งเจียงเห่าเอ่ยเสียงต่ำรอบนี้คงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ชิงเยี่ยสมก็เป็นศิษย์เอกแห่งหอชำระดินศิษย์น้องหลินต้งเจอมวยถูกคู่ซะแล้ว หมัดมังกรดูป่าเถื่อนและมัดและหมัดสีเหลืองราวกับพื้นดินพลังสองสายพุ่งแหวกอากาศออกมาครู่เดียวก็ปะทะกันอย่างหนักหน่วง ตุ้มๆขณะที่เกิดการปะทะกันเสียงหวีดหวิวดังสนั่นหูไปทั่วลานประลองคลื่นพลังที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่ากวาดออกมาเป็นวงหน้าดินเปิดอย่างรวดเร็วพร้อมกับมีรอยแยกขนาดกว้างจำนวนมากกำปั้นทั้งสองผลักกันไปด้านหลังขณะปะทะกันร่างสองร่างผงะถอยหลังไปหลายก้าวเนื่องจากแรงป่าเถื่อนที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่เท้ากระทบกับพื้นรอยลึกจะปรากฏขึ้นด้านหลังอากาศสั่นไหวระริกจากเกิดเสียงระเบิดต่ำสองจอมยุทธแลกเปลี่ยนกระบวนท่ากันในเสี้ยววินาทีแต่ความดุดันของการต่อสู้เป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นได้ถ้าใครคนใดคนหนึ่งพลาดท่าก็ดูเหมือนอีกฝ่ายจะใช้ช่องโหว่ซัดพลังหนักหน่วงใส่ไม่ยั้งในทันทีการดวลระหว่างจอมยุทธหัวกะทิแพ้ชนะมักตัดสินกันในการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวชิงเยี่ยเลียริมฝีปากความเยือกเย็นในสายตาขึงขังขึ้นทั้งคู่มีฝีมือเท่าเทียมกันในการปะทะกันก่อนหน้าแต่ต้องรู้ว่าหลินต้งมีขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่หกซึ่งเป็นช่องว่างใหญ่ระหว่างพวกเขากระนั้นหลินต้งก็ยังไม่ตกเป็นเบี้ยร่างในการปะทะกันตรงๆด้วยความสามารถเช่นนี้แม้แต่ชิงเยี่ยที่มีเรื่องบาดหมางส่วนตัวยังไม่มีทางเลือกนอกจากยอมรับว่าหลินต้งเป็นจอมยุทธที่รับมือได้ยากจริงๆ หากหลินต้งมีขุมพลังเดียวกับเขาแล้วล่ะก็ดูเหมือนว่าเขาคงจะได้รับชัยชนะไปแล้วแต่โชคร้ายที่ความยุติธรรมแท้จริงไม่มีในโลกกลุ่มไอสีเหลืองเข้มพ่นออกมาจากปากของชิงเย่ช้าๆใบหน้าเขาซึ่งเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มจากวิชาเพิ่มพลังที่เขาใช้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตราประทับในมือเปลี่ยนแปลงวูบไหวทันใดนั้นเขาก็ก้มตัวลงตบมือทั้งคู่ลงไปบนพื้นอย่างหนักหน่วงวาบพื้นดินสั่นสะเทือนเมื่อมือของชิงเย่สัมผัสโดนราวกับว่ามีความผักผวนผันผวนรุนแรงและป่าเถื่อนอยู่ใต้พื้นผิวซึ่งกำลังก่อตัวและเคลื่อนที่ไปปรากฏตัวเหมือนกับสัตว์อสูรดุร้ายที่หมอบซุ่มโจมตีอยู่ นี่มันสายตาตกตะลึงมองยังลานประลองที่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงบางคนตระหนักดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นนาทีต่อมาเสียงอุทานบางเบาก็ดังออกมา ฝ่ามือแกนโลกกำลังฟ้างั้นเหรอ นี่เป็นทักษะการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของหอชำระดินนอกเหนือจากคัมภีร์ลับตี้วางน่าจะประหลาดใจน่าประหลาดใจมากที่ศิษย์พี่ชิงเยี่ยก็ฝึกฝนด้วยสมแล้วที่ได้รับยกย่องว่าเป็นจอมยุทธระดับสองรองจากศิษย์พี่เซียวเซียวดูเหมือนครั้งนี้หลินต้งจะตกอยู่ในอันตรายซะแล้ว เฮ้อก็ยากอยู่นะหลินต้งยังไม่ได้ใช้วิชาคัมภีร์ต้าวางหวูเลยดังนั้นเกินไปที่จะด่วนสรุป ใช่ใช่เสียงเซ็งแซ่ดังไปทั่วภูเขาราวกับน้ำท่วมตอนนี้การดวลระหว่างหลินต้งกับชิงเย่กลายเป็นศูนย์รวมของสถานที่แห่งนี้ไปซะแล้วหลินต้งรู้สึกได้ถึงคลื่นป่าเถื่อนและรุนแรงจากพื้นดินเช่นกันแววตาฉายแววเคร่งขรึมทันใดนั้นเขาก็เคลื่อนร่างกระโจนขึ้นไปบนอากาศ ชิ มุมปากชิงเย่บิดลงเมื่อเห็นภาพฉับพลันเขาก็กำมือสัมผัสกับพื้นดินเอาไว้แน่นเปรี้ยง พื้นดินสั่นสะเทือนรุนแรงจุดที่หลินต้งยืนอยู่กรอนหน้าก็ถล่มลงโคลนหินดันตัวพุ่งออกไปทั่วอึดใจต่อมาพลังงานสีเหลืองเข้มมหาศาลก็แผ่มารวมกับดินโคลนหินเข้าด้วยกันก่อนเปลี่ยนเป็นมือสีเหลืองขนาดยักษ์มือนี้ราวกับอุ้งมือปีศาจผุดขึ้นจากหุบเหวนรกเมื่อผนวกกับลมคลั่งก็ทะลุผ่านช่องว่างพุ่งตรงเข้าหาหลินต้งอย่างรวดเร็วดวงตาของหลินต้งมืดคลึ้มลงเมื่อมองมือใหญ่ที่แหวกออกมามาตะลุยตรงมาหาเขาร่างของเขาหลบไปข้างหลังและเมื่อมือใหญ่ยังไล่ตามมาติดๆพลังงานรุนแรงหาใดเปรียบพร้อมพุ่ง พร้อมฝุ่นผงปลิวไปทั่วอากาศภาพการบดบังแสงอาทิตย์ช่างดูน่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากหลินต้งดูราวกับนกน้อยถลาบนท้องฟ้าขณะที่หลบหลีกมือใหญ่ที่พยายามคว้าตัวเขาอย่างต่อเนื่องบางครั้ง ก็พลาดคว้าเขาไปเพียงเส้นยาแดงพลาแปดส่งผลให้เกิดเสียงอุทานดังขึ้นจำนวนหนึ่ง ข้าอยากรู้นะเจ้าจะหนีไปได้นานเท่าไรกันประกายเหยียดในเยือกว้าผ่าในดวงตาของชิงเยี่ยขณะที่คว้าไปข้างหน้าสามารถมองเห็นแสงสีเหลืองดินนับสิบสายพุ่งออกมาจากมือขนาดใหญ่นั้นปิดกั้นทางหนีของหลินต้งไว้ทุกทาง หลินโต้งหยุดอยู่กลางอากาศเขามองมือใหญ่สีเหลืองเบื้องล่างที่เหมือนจะพุ่งอัดเขาราวกับอสูรคลั่งเส้นสีเทาพร่านบนหน้าผากเนตรอสูรเวิ้งว้างเปิดออกขึ้นอีกครั้งแซดยามที่ดวงตาอสูรปรากฏตัวแสงเรืองสีเทาขนาดมหึมาที่ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าพื้นที่ว่างตรงหน้าหลินต้งก็เกิดเป็นอาการบิดเบี้ยวอสูรหว่างร่างยักษ์มาพร้อมกับรังสีโบราณเคลื่อนตัวออกมาอย่างช้าๆไอแห้งแรงปกคลุมไปทั่วบริเวณความรู้สึกอ้างว้างก่อตัวขึ้นเหนือกาลเวลาส่งผลให้หัวใจคนมองนั้นเต้นที เนตรอสูรเวิ้งว้างศิษย์น้องหลินต้งฝึกวิชานี้จนถึงขั้นที่สามารถเรียกใช้อสูรหว่างได้แล้ว มองร่างอสูรหว่างยักษ์ศิษย์หอชำระใจที่ไม่รู้สึกแปลกใจอะไรก็อุทานออกมาใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยอารมณ์และความตื่นเต้นหลินต้งยืนอยู่บนร่างอสูรหว่างดวงตาเย็นชามองไปยังมือยักษ์สีเหลืองที่ลอยวือเข้ามาขณะเดียวกันดวงตาของอสูรหว่างที่ปิดสนิทก็ลืมขึ้นทันใดนั้นคลื่นหยวนโดยรอบก็เดือดพล่าน ที่อยู่เบื้องล่างหวังเยี่ยนที่กำลังฟื้นฟูพลังดวงตาที่ปิดสนิทมานานตั้งแต่ชนะรอบก่อนก็ลืมตาขึ้นในนาทีที่อสูรหว่างปรากฏตัวแววตาประหลาดใจฉายผ่านดวงตาที่เฉยเมยของเขา เรียนรู้เนตรอสูรหว่างเวิ้งว้างได้งั้นเหรอ ดวงตาหนึ่งเดียวของอสูรหว่างลืมตาขึ้นและดูราวกับโลกทั้งใบก็มืดสนิทแสงสีเทาที่มีมาพร้อมกับพลังทำลายล้างน่าสะพรึงกลัวเหมือนเคียวยมทูตภายใต้สายตาเร่าร้อนจำนวนมากพลังสายนี้ก็ฉีกท้องฟ้าซัดเข้ากับมือใหญ่สีเหลืองที่น่ากลัวในทันที เปรี้ยง เสียงแผ่นดินเลื่อนลั่นราวกับฟ้าผ่าดังข้ามไปทั่วฟากฟ้าราวกับว่าท้องฟ้ามืดลงฉับพลันแสงสีเทาและแสงสีเหลืองที่กระเพื่อมไหวด้วยความผันผวนที่น่ากลัวนั้นแต่ละสีนั้นครอบครองครึ่งหนึ่งของท้องฟ้าเอาไว้บนยอดเขาเหล่าศิษย์สำนักเต๋ามองคลื่นพลังรุนแรงที่กระหน่ำบนท้องฟ้าด้วยสีหน้าตกตะลึงการปะทะกันนี้น่ากลัวยิ่งหนักดวงตาของอิงเซียวเซียวและอิงฮวนฮวนจับจ้องไปบนท้องฟ้าขณะที่แววเคร่งเครียดกระพริบผ่านดวงตาของพวกนางไปเห็นได้ชัดว่าความดุเดือดการต่อสู้ระหว่างลินต้งกับชิงเยี่ยอยู่เหนือความคาดหมายของพวกนางไปโข ตามคาดเนตรอสูรเวิ้งว้าง หวังเยี่ยนเงยหน้าขึ้นจ้องมองสีสองสีที่กวาดผ่านท้องฟ้าอย่างคึกคะนองดวงตาเฉยเมยเขาหลีลงขณะเอ่ยพึมพำกับตนเอง ปัง เสียงหวังเยี่ยนหายไปการยันกันบนท้องฟ้าก็ถึงจุดแตกหักแสงสีเทากัดกร่อนลงมาเบื้องล่างอย่างบ้าคลั่งพลังทำลายล้างน่ากลัวที่ถูกปล่อยออกมาไม่ยั้งรอยแยกจำนวนมากปรากฏบนมือใหญ่สีเหลืองในที่สุดก็ปล่อยเสียงดังปังและระเบิดเป็นฝุ่นฟิวฟิวฟิวมือใหญ่สลายตัวขณะที่ลำแสงสีเทาหนาแน่นบนท้องฟ้ากระจายตัวออกไปเช่นกันทันใดนั้นก็พุ่งลงมาหาชิงเยี่ยราวกับพายุ สีหน้าของชิงเยี่ยขรึมลงเมื่อเห็นมือใหญ่ถูกลินต้งทำร้ายด้วยวิชาเนตรอสูรเวิงหวางเขากระทืบเท้าบนพื้นคลื่นหยวนสีเหลืองเข้มแผ่วมาจากร่างกลายเป็นโล่ดินสีเหลืองหนาหนักหาได้เปรียบชี แสงสีเทาตกลงมาบนโล่ดินราวกับพายุทันใดนั้นก็ซัดโล่จนเป็นรูพรุนแต่แสงสีเทาไม่สามารถทำลายโล่ได้อย่างสิ้นซากแม้ว่าวิชาเนตรอสูรเวิ้งว้างของลินต้งจะมีพลังเหนือกว่ากระบวนท่าก่อนทว่าเศษเสี้ยวของพลังที่เหลือก็ทำลายชิงเยี่ยอะไรไม่ได้ชิงเยี่ยเป็นศิษย์เอกตัวเทพแห่งหอชำระดินและไม่ใช่จอมยุทธฝีมือธรรมดาดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่ลินต้งจะสามารถเอาชนะเขาได้ฝุ่นผงสีเหลืองแทรกไปทั่วอากาศแสงสีเทากระจัดกระจายลินต้งลอยอยู่บนฟ้าขณะที่อสูรวางใต้ฝ่าเท้าหายตัวไปอีกครึ่งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากปลดปล่อยการโจมตีที่ทรงพลังลินต้งก้มลงมองชิงเยี่ยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนักจากการปกป้องของโร่ดินทันใดนั้นเขาก็ขมวดคิ้วดูเหมือนว่าการต่อสู้อีกฝ่ายจะหนักหนามากกว่าที่เขาคิดไว้ซะแล้ววูบวูบ โล่ดินสลายตัวกลายเป็นทรายสีเหลืองลงมาตรงหน้าชิงเยี่ยขณะที่เขาเงยหน้าขึ้นดวงตาคมกริบจ้องมองลินต้งกลับทั้งคู่เผชิญหน้ากันครู่หนึ่งก่อนที่ชิงเยี่ยจะสูดลมหายใจลึกจากนั้นเขาก็นั่งลงต่อหน้าฝูงชน มือสีเหลืองเข้มข้างหนึ่งยื่นออกมาจากแขนเสื้อของชิงเยี่ยปลายนิ้วทั้งสิบแตะให้แตะเข้าหากันเลือดสีแดงซึมออกมาจากปลายนิ้วจากนั้นก็เริ่มเคลื่อนไหวสร้างสัญลักษณ์โลหิตแปลกประหลาดตรงหน้าสัญลักษณ์โลหิตกระจายออกมาก่อนที่จะดิ่งลงสู่พื้นดินและหายไปอย่างน่าประหลาด นั่นชิงเยี่ยกำลังจะใช้วิชาคัมภีร์ตี้วางแล้วอิงเซียวเซียวที่สังเกตเห็นท่าทางของชิงเยี่ยมาตลอดก็เลิกคิ้วขึ้นขณะเอ่ยแสดงความเห็นเสียงเบาอยู่ข้างๆอิงควรหวนไม่ได้ยินแบบนี้ก็เหมือนหัวใจถูกบีบเค้นนางรู้รู้ว่าคัมภีร์ตี้วางเป็นทักษะที่ทรงพลังที่สุดของชิงเยี่ยใช้ชัดว่าชิงเยี่ยตั้งใจจะใช้เพื่อให้ได้รู้ดำรู้แดงถึงตัวผู้ชนะกระบวนท่านี้เสียงเซ็งแซ่รอบด้านแผ่วลงเมื่อชิงเยี่ยออกกระบวนท่าประหลาดบางคนเหมือนจะรู้จักดีทันใดนั้นแววตาเร่าร้อนก็ลุกโชนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนคัมภีร์ลับทั้งสี่เป็นวิทยายุทธที่เหล่าศิษย์ส่วนใหญ่ต่างต่างตั้งความหวังที่จะเรียนรู้แต่มีเพียงศิษย์ส่วนน้อยที่จะฝึกได้สำเร็จดังนั้นพวกเขาอยากเห็นคัมภีร์อยากเห็นกับตาว่าคัมภีร์ ลับทั้งสี่นั้นมีอานุภาพมากขนาดไหน สัญลักษณ์โลหิตชิ้นแล้วชิ้นเล่าซึมหายไปในพื้นดินทั้งลานประลองก็ถูกย้อมไปด้วยสีแดงละเรื่องสีคำเสียงคำรามแววมาจากใต้พื้นดินลินต้งที่ลอยอยู่กลางอากาศขมวดคิ้วมองไปที่พื้นดินลึกลับใต้ร่างประกายฉายวูบในดวงตาขณะที่เขาพลิกนิ้วขึ้นพลังเฉียบคมยิงเข้าใส่ชิงเยี่ยในทันทีกึก แต่เมื่อคลื่นพลังอยู่ห่างจากชิงเยี่ยสิบศอกแสงสีเหลืองเข้มอมแดงก็ปรากฏรอบๆตัวชิงเยี่ยสกัดพลังอีกฝ่ายไว้ได้อย่างง่ายดาย ลินต้งเจ้ามีพรสวรรค์อย่างน่าตกใจหากเจ้าฝึกวรยุทธ์ในสำนักเต๋าสักปีสองปีดูเหมือนจะไม่มีศิษย์คนไหนสามารถต้านเจ้าได้แต่ ยังไม่ใช่ตอนนี้นิ้วมือของชิงเยี่ยถูกย้อมไปด้วยเลือดงองุ้มลงทันใดนั้นดวงตาของเขาเหลือบมองขึ้นขณะที่แสงสีเหลืองเข้มระยับพรั่งพรูอยู่ภายในเขาจ้องมองหลินต้งความภาคภูมิฉายฉาบนใบหน้านั่นเพราะเขาเชื่อมั่นต่อคัมภีร์ตี้วางที่เขาเรียนรู้มา ดูเหมือนว่าเส้นทางเจ้าจะเข้ามุมอับแล้วนะ การแสดงออกอันเหี้ยมเกรียมพุ่งขึ้นสูงใบหน้าของชิงเยี่ยนิ้วทั้งสิบสร้างสัญลักษณ์เรือนรองขณะที่กระบวนท่าเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วพื้นดินเริ่มสั่นไหวราวกับเกิดแผ่นดินไหว คัมภีร์ตี้วางสัญลักษณ์เทพมังกรร้อมพระสุธาเสียงคมดังออกจากจากปากของชิงเยี่ยด้วยโทนทุ้มต่ำสัญลักษณ์ที่กำลังเปลี่ยนรูปก็หยุดลงพื้นดินส่ายอย่างบ้าคลั่งและรุนแรงทุกคนรู้สึกชัดว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วอยู่ใต้พื้นดินซึ่งต้นกำเนิดกระบวนท่านี้ก็คือบริเวณที่ชิงเยี่ยกำลังยืนอยู่ม่านตาของหลินต้งหดเกร็งเมื่อสังเกตพื้นดินเบื้องล่างกะด้วยการรับรู้จากคลื่นจิตเขาสัมผัสได้ถึงการรวบรวมพลังงานจากทุกทิศทางใต้พื้นดิน นี่คือพลังของคัมภีร์ตี้วางงั้นเหรอหลินต้งถอนหายใจขณะที่ดวงตาทั้งคู่นั้นแข็งกร้าวขึ้นปิ้วทันทีที่หลินต้งหายใจออกพื้นดินเบื้องล่างลานประลองก็ยุบตัวลงมวลโคลนสีเหลืองผสมริ้วสีแดงนับสิบสายพุ่งออกจากพื้นดินราวกับลาวาปะทุออกจากปล่องภูเขาไฟพวกมันไขว้สลับกันไปมาบนท้องฟ้าดูราวกับว่ามีมังกรโคลนนับสิบตัวว่ายวนอยู่รอบตัวหลินต้งคลื่นพลังน่ากลัวสกัดทางหนีทีไล่ไว้จนหมดสิ้น ผนึก มังกรดินร่ายรำบนท้องฟ้าอย่างคึกคะนองขณะที่ดวงตาของชิงเยี่ยดูดันลงหลายลงหลายส่วนอึดใจต่อมามังกรเหล่านั้นก็พุ่งเข้าใส่หลินต้งอย่างไม่ปราณี คลื่นหยวนหมุนเวียนในร่างหลินต้งอย่างบ้าคลั่งเมื่อเห็นภาพนี้แต่ขณะที่เขาคิดว่ามังกรดินเหล่านั้นกำลังซัดเข้ามาพวกมันก็พวยพุ่งเข้าหากันแทนเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเสียงต่ำลึกกระทึบดังกระหึ่มไปทั่วแววตาตะลึงวาบขึ้นในดวงตาหลินต้งครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะเห็นสายโคลนผสมแสงสีเหลืองเข้มกำลังจับตัวเป็นกลุ่มก้อนรอบตัวเขาจากนั้นก็กลายเป็นลูกทรงกลมสีเหลืองมหึมาขังเขาไว้ภายใน แสงสีโลหิตบนพื้นผิวรวมตัวกับลูกทรงกลมก่อร่างขึ้นจากนั้นเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์โลหิตประหลาดจำนวนมากสัญลักษณ์เหล่านี้ส่งพลังประหลาดออกมากัดกร่อนคลื่นหยวนของหลินต้งอย่างต่อเนื่อง ลานประลองเงียบกริบทุกคนมองลูกทรงกลมสีเหลืองที่ขังหลินต้งไว้ด้วยอาการตกตะลึงพวกเขาสัมผัสได้ถึงความผันผวนน่ากลัวที่อยู่ในรูปทรงกลมคล้ายผนึกหากใครถูกขังไว้ข้างในก็ดูเหมือนจะหาทางรอดได้ยาก หลินต้งเจ้าแพ้แล้วเมื่อเจ้าถูกขังอยู่ในสัญลักษณ์เทพมังกรล้อมพระสุธาคลื่นหยวนของเจ้าก็ไร้ความหมายการสูญเสียคลื่นหยวนไปจะทำให้เจ้าไม่สามารถทำลายวิชานี้ได้ชิงเยี่ยเงยหน้าขึ้นเขามองลูกดินทรงกลมที่ลอยอยู่บนฟ้าก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่แยแส เสียงของชิงเยี่ยดังขึ้นคนรอบลานประลองก็ฮือฮาขณะที่สีหน้าของศิษย์หอชำระใจเปลี่ยนเป็นหน้าเกลียดขึ้นและจบจะจบลงง่ายๆแบบนี้นะหรอ พวกผังธงมีสีหน้าเคร่งขรึมความกังวลฉายผ่านดวงตาของพวกเขาไปแต่พวกเขาก็ไม่แสดงอาการตื่นตระหนกเหมือนกับคนอื่นๆ สัญลักษณ์เทพชิ้นนี้รับมือได้ยากนัก ถ้าใครถูกขังอยู่ในคลื่นหยวนก็จะใช้การไม่ได้ ไม่ต่างอะไรกับการหักแข้งหักขาจอมยุทธส่วนใหญ่เลย หลินต้งเจอปัญหาใหญ่เข้าแล้วละ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีโอกาสได้ใช้คัมภีร์ต้าวางบูด้วยซ้ำ อิงเซียวเซียวมองลูกดินทรงกลมที่ฉายด้วยสัญลักษณ์โลหิตก่อนจะเอ่ยขึ้นอย่างช้าๆ อิงหวนหวนกัดริมฝีปากแดงนั่น จากนั้นก็หัวเราะเสียงขมขื่นออกมาอย่างช่วยไม่ได้ ชายที่มักจะระวังตัวอยู่เสมอดันพลาดซะแล้ว ไม่ไกลนักหวังเยี่ยนจ้องมองลูกดินทรงกลมบนท้องฟ้าเขม็ง นาทีต่อมาเขาก็เหยียดตัวตรงขึ้น ขณะที่มีแววเฉียบคมราวกับดวงตาอินทรีวูบไหวในดวงตาเฉยชาของเขา นี่เป็นสัญญาณสะท้อนออกมาปรากฏก็ต่อเมื่อเขารู้สึกถึงอันตราย ถูกขังอยู่ในลูกดินทรงกลม หลินต้งเลือกที่จะหลับตาลง ตอนนี้คลื่นหยวนที่ไหลเวียนในร่างหมุนวนช้าลงอย่างมีนัย ดูเหมือนจะมีสาเหตุมาจากแรงกดดันของผนึก เฮ้อ พลังของข้าไม่ได้มีแค่คลื่นหยวนหรอก กำปั้นของหลินต้งกำแน่นขึ้นขณะที่พึมพำ แสงเรืองสีเขียวหนาทึบก็พรั่งพรูออกจากผิวกาย คลื่นมังกรฟ้าที่เชื่อมต่อกับจุดตันเถียนปะทุออกมา ในที่สุดก็ไหลทะลักราวกับน้ำหลาก เข้าไปตามแขนขาของหลินต้ง เสียงมังกรคำรามต่ำดำลึกออกมาจากร่างของหลินต้ง ปิ้ว ภายในรูปทรงกลมสีเข้ม ดวงตาที่ปิดสนิทก็ของหลินต้งนั้นก็ลืมตาโพลง ม่านตาสีดำเข้มกลายเป็นสีเขียว ดูราวกับว่ามีมังกรเขียวแหวกว่ายอยู่ในดวงตาของเขาด้วย ตอนนี้วิชามังกรมรกตเทวะของเขาได้พัฒนาขึ้นอีกระยะไปแล้ว เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้หลินต้งก็คงจะยังไม่ได้ใช้คัมภีร์ต้าหว่างหมูสักระมั้ง เพราะว่ามันต้องเก็บไว้ใช้กับที่หนึ่งใช่ไหม <laughs> เหมือนกับใช้ใช้แค่มังกรมรกตก็ชนะได้อะไรอย่างงี้มาโชว์เทพ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะครับ ก็ติดตามต่อในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ